หอยลายก็ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน สีสวยน่าทานไหมคะ
ตั้งน้ำให้เดือด เอาหอยลายมาลวกนะคะ ลวกเสร็จแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาด เอาดินที่ดำๆอยู่ในตัวหอยแล้วก็พวกทรายออกนะคะ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันเจียวกระเทียมให้หอมเหลืองนะคะ ตามด้วยพริกเผานะคะ พริกเผาให้หอมนะคะ ตามด้วยหอยลายที่เราลวกแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่รสดี น้ำตาลทราย ซอสหอย ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยนมสด แล้วก็ชิมค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยใบโหระพา ผัดให้เข้ากันค่ะ น่าทานแล้วนะคะ ผัดหอยลายเสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวไปตักใส่จานค่ะ ทำหอยลายตอนเช้า ให้น้องเจสสิก้าไปโรงเรียนนะคะ วันนี้น้องเจสสิก้าจะไป ซ้อมกีฬาค่ะ ฮอกกี้ค่ะ ไปโรงเรียนปิดเทอมหลายวันแล้วค่ะ มาตักเสิร์ฟกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ หอยลายก็ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน สีสวยน่าทานไหมคะ วันนี้เราทำแต่เช้าค่ะ อีกเมนูนะคะ ไข่เจียวใส่แหนมค่ะ ใส่แหนม พริกแดง ใบโหระพา น้ำมันเดือดแล้วก็ไข่เจียวลงไปเจียวเลยค่ะ ไข่เจียวใส่แหนมแล้วก็ใบโหระพานะคะพริกไทยสดค่ะ เจียวให้เหลืองกรอบๆเลยนะคะ แล้วกลับด้านเลยค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ ไข่เจียวหอมๆทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ น่าทานมากค่ะ กับข้าวก็เสร็จทั้งสองเมนูแล้วนะคะ ไข่เจียวใส่แหนม หอยลายผัดพริกเผา กินข้าวเลยลูก จะได้ไปโรงเรียน สายแล้วนะคะ เป่าก่อนค่ะข้าวร้อน เป็นไงผัดหอยลายเข้ามาฝีมือเข้ามาเหมือนเดิมไหมคะรสชาติเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ทานเยอะๆนะคะ ของชอบเจสสิก้าผัดหอยลาย ดอกไม้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลย เพื่อนลองเดินเข้าไปเลือกดูก่อนค่ะ จะเอาไปแบบแฟน วันนี้พาน้องเฟย่ามาดูดอกไม้นะคะ เราจะมาซื้อดอกไม้ค่ะ เฟย่าวันไหน
อยากได้สีเนี้ยสามสี
สี เอา เฟย่าอยากได้นี้
มีสามสี
แต่มาม่าอยากได้อันนี้
สีม่วงเหรอคะ
นี่อันนี้สวย
ซื้อแม่บอกแม่จะซื้อไปสองอัน
ใช่
ก็ซื้อไปสองไปดูข้างในกันลูก
ค่ะ เดินไปดูข้างในค่ะ เฟย่าพาเดินค่ะ
ด้วย
อันนี้ก็สวยค่ะ
มีผึ้งด้วย
น้องฟ้าเดินดูข้างในค่ะ มีดอกบัวด้วยค่ะ นี่ก็สวยหอมด้วย ไหนไปไหน มีต้นส้มด้วยค่ะ นี่ไงค่ะ
เฮ้ยลูกส้ม
ลูกส้ม นี่เยอะเลย
นี่ด้วย
นี่ด้วย
อันนี้ส้มเขียว ต้นนี้เจ็บ
อ๋อ นี่เป็นแบบห้อย เป็นนกแก้ว
นี่ค่ะ อันนี้70
มีกล้วยไม้ด้วย น่ารักค่ะ
ต้นนั้นใหญ่มาก
ไหนอะ เออ
งูเข้าบ้านเราเลย
น้องเฟียอยากได้ดอกไม้อันไหนคะ
เฟย่าอยากได้อัน
เฟียเอาอันนี้ใช่ไหมคะ โอเค
น่ารัก
เฟียเอาสอง กระถางนี้ค่ะ รังผึ้งนะคะ ต้นพริกขี้หนูสวนกำลังออก เม็ดเนาะ
ไม่มีต้นพริกขี้หนู
นี่ค่ะดอกไม้ที่เราซื้อ เราจะไปไว้ตกแต่งที่บ้านนะคะ ต้นกระบองเพชรก็มีนะคะ ระหว่างรอรถกลับบ้านน้องเฟย่าก็ซื้อน้ำมากินราคาน้ำมะพร้าวปั่น แล้วก็เราไป ซื้อของที่โลตัสมาด้วยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อย ชมดอกไม้อีกรอบนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้าน มีแต่สวยๆงามๆเฟย่ากินน้ำเก๊กฮวยค่ะ เอาเป็นอะไรอะคะแก้ว อร่อยไหมคะ ชื่นใจเฟย่าแบบอากาศร้อนๆ แดดร้อนด้วย
แดงด้วย
พริกสีม่วง สีแดงก็มีค่ะ